สวัสดีครับผมสวิตนะครับวันนี้เราย้ายเรื่องมาที่ Study Group กันนะครับเพราะในเรื่องนี้มีศิลปะการต่อสู้ที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยมากนักนะครับกับฮับกิโดของชเวมุกอยู่จากเรื่อง Study Group นั่นเองถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับฮับกิโดกันเลยนั่นเองครับ ฮับกิโดนะครับคือศิลปะการป้องกันตัวของเกาหลีใต้นะครับที่อยู่มาอย่างช้านานแต่ว่าต้นกำเนิดฮับกิโดจริงๆนั้นนะครับมาจากไอคิโดของญี่ปุ่นโดยผู้ที่นำฮับกิโดเข้ามาเผยแพร่นะครับก็คือชเวยองซุนผู้ที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นมานานกว่า สามสิบ ปี เขาได้นำฮับกิโดมายังเกาหลีนะครับหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สองโดยฮับกิโดนั้นเป็นเทคนิคนะครับที่นำข้อบกพร่องของไอคิโดมาปรับแก้ให้ดีขึ้นและนำศิลปะดั้งเดิมและศิลปะร่วมสมัยต่างๆมาผสมผสานนะครับทั้งแทกยอนทั้งยูโดด้วยนั่นเองครับ ซึ่งคำว่าฮับนะครับแปลว่ากลมกลืนคิแปลว่าพลังโดแปลว่าวิถีและการใช้งานแปลโดยรวมนะครับก็จะเป็นการเคลื่อนไหวที่สมดุลนะครับและการดึงพลังงานออกมาใช้ได้อย่างมากที่สุดนั่นเองนะครับโดยเทคนิคของฮับกิโดนั้นนะครับจะสามารถสู้ในทางระยะใกล้และไกลนะครับเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เป็นการรวมการต่อสู้ทั้งมือเปล่าการเตะต่อยไปจนถึงการใช้อาวุธนะครับโดยที่จะเด่นสุดๆเลยของฮับกิโดก็จะเป็นการเหวี่ยงนะครับการขว้างอีกฝ่ายให้เปลี่ยนทิศทางได้นะครับการจับล็อกการจับบิดข้อต่อตามสไตล์ของฮับกิโดนะครับที่ก็ถือว่าเป็นท่าที่อันตรายมากที่สุดเช่นกันนั่นเองครับ และต่อมานะครับเราจะมาดูกระบวนท่านะครับเทคนิคหลักของฮับกิโดกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับคือการเตะนะครับเป็นการเตะที่มีหลากหลายรูปแบบนะครับโดยจุดเด่นของการเตะในฮับกิโดคือการเตะต่ำกว่าเอวนะครับแบบการเตะกวาดลานหรือการเตะตัดขาเป็นต้นนั่นเองครับ สองนะครับการโจมตีด้วยมือฮับกิโดนั้นนะครับจะมีการต่อยด้วยก็จริงนะครับแต่ว่าในการต่อยฮับกิโดนั้นมักจะเป็นเหมือนดังตัวหลอกซะมากกว่านะครับเพื่อสามารถใช้ท่าจับล็อกและการใช้มือฮับกิโดนั้นจะไม่ใช่มีแค่การต่อยปกติแต่จะมีทั้งการโจมตีที่เล็บนะครับตาคอหรือแม้แต่อวัยวะเพศด้วยนั่นเองครับ สามนะครับการจัดการกับข้อต่อนะครับฮับกิโดนั้นโดดเด่นในเรื่องการควบคุมร่างกายนะครับการจับบิดข้อต่อของศัตรูให้บิดไปทิศทางตรงกันข้ามกับธรรมชาตินะครับที่ข้อต่อควรจะเป็นจะยิ่งสร้างความเสียหายและความเจ็บปวดมากที่สุดนั่นเองครับ สี่นะครับ wrist lock นะครับหรือการจัดการข้อมือเป็นเทคนิคที่คล้ายกับไอคิโดนะครับเป็นการโจมตีระยะใกล้นะครับที่จับบิดข้อมืออีกฝ่ายให้บิดไปตามเข็มนาฬิกา ห้านะครับ elbow lock นะครับหรือการจัดการข้อศอกนะครับเทคนิคการกดข้อศอกอีกฝ่ายนะครับเป็นการป้องกันที่ดีและเป็นเทคนิคที่สามารถปลดอาวุธอีกฝ่ายและทำลายข้อศอกอีกฝ่ายด้วยนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นเทคนิคที่คล้ายคลึงกับของยูโดนั่นเองครับผม ต่อไปนะครับเรามาดูความสามารถของชเวมุกยูนะครับผู้ใช้ฮับกิโดในเรื่อง Study Group กันนะครับโดยชเวมุกยูนั้นนะครับเขาเป็นคนที่ร่างใหญ่นะครับที่มีดีทั้งแรงและความอึดเพราะฉะนั้นในการต่อสู้นะครับเขาจึงสามารถใช้ฮับกิโดได้ดีเลยนะครับเขาสามารถเหวี่ยงคนที่ตัวเล็กและตัวใหญ่กว่านะครับให้ลอยข้ามหัวเขาไปได้อย่างง่ายดาย มีลูกเตะอันหนักหน่วงนะครับและมักจะใช้ท่าเตะของฮับกิโดอยู่เป็นประจำอย่างท่าเตะตัดขานะครับเพื่อให้อีกฝ่ายเสียสมดุลร่วงลงกับพื้นนะครับก่อนที่จะพุ่งเข้าไปล็อกไปจับบิดข้อต่ออีกฝ่ายนะครับส่วนในการต่อยของชเวมุกยูนั้นนะครับเขาไม่ค่อยจะต่อยบ่อยเท่าไหร่นักนะครับแต่เมื่อเขาต่อยนั้นนะครับมักจะเป็นการหลอกล่อนะครับเพื่อรอจังหวะให้อีกฝ่ายเผลอเอามือป้องกันการต่อยของชเวมุกยูนะครับสุดท้ายก็จะพลาดท่าโดนเขานะครับจับล็อกข้อมืออย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนนะครับเคยอ่านทั้งลูคิซึมกับ Study Group นะครับจะเห็นว่าท่วงท่าฮับกิโดนะครับที่ชเวมุกยูใช้ตอนที่จับอีกฝ่ายเวียงหรือจับทุ่มนะครับจะคล้ายคลึงกับไอคิโดที่จงกรใช้นะครับแค่มันจะไม่เวอร์นะครับจนคนลอยขึ้นฟ้าได้ขนาดนั้นนั่นเองครับ โอเคครับก็คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับฮับกิโดสั้นๆนะครับนะซึ่งเป็นศิลปะการสู้นะครับที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยมากนักนะครับในเว็บตูนเกาหลีนั่นเองนะครับซึ่ง ที่ผมหยิบยกนะครับมาจากเรื่อง Study Group นะครับเพราะว่าผมอ่านเรื่องนี้แล้วก็เห็นฮับกิโดจากเรื่องนี้นั่นเองนะครับโดยเรื่องอื่นนั้นผมไม่รู้นะครับว่ามีฮับกิโดไหมนะครับแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวนะครับที่ผมอ่านแล้วผมก็เจอฮับกิโดนั่นเองนะครับเอาล่ะนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นศิลปะการสู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยเช่นกันนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ